คุณเคยจินตนาการไหมว่าถูกครอบครัวขับไล่ตั้งแต่อายุเพียงสิบสามปี เพียงเพราะความลับที่ไม่มีใครอยากให้เปิดเผย และเมื่อวันหนึ่งหญิงสาวคนนั้นกลับมา พร้อมกับสมุดปกดำที่ซ่อนความจริงอันน่าสะพรึง ทุกคำในนั้นคือบาดแผลและทุกชื่อในนั้นคือผู้ต้องชดใช้ แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าความจริง คือสิ่งที่เดินตามเธอกลับมาด้วยในคืนนั้น ถ้าคุณกล้าพอขอให้ดูเรื่องราวนี้จนถึงวินาทีสุดท้าย ถูกไล่ออกจากบ้านตอนอายุสิบสามเพราะท้องหญิงสาวกลับมาหลังผ่านไปหลายปีทำให้ทุกคนตกตะลึง เสียงฝนโปรยลงมาเบาๆบนหลังคาไม้เก่าๆ กลิ่นดินเปียกคละเคล้ากับกลิ่นสนิมจากประตูเหล็กที่ขึ้นคราบเขียว หญิงสาวยืนอยู่ตรงหน้าบ้านที่เธอเคยถูกขับไล่ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาจากอก บ้านหลังนี้เคยเป็นที่อบอุ่น แต่ในค่ำคืนที่เธอถูกผลักไสออกไป ทุกเสียงตะโกนทุกสายตาดูแคลน ยังดังสะท้อนอยู่ในหูอย่างไม่จางหาย ตอนนั้นเธออายุเพียงสิบสามปี ท้องของเธอกำลังโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มือเล็กๆกุมท้องไว้แน่น น้ำตาร่วงลงบนพื้นดินแห้งแตกที่หน้าบ้าน วันนี้เธอกลับมาในร่างกายที่เปลี่ยนไป แววตาเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและความลับที่ไม่มีใครรู้ เธอยกมือขึ้นแตะประตูไม้ที่เคยถูกปิดใส่หน้า เสียงดังเอียดของบานพับทำให้บรรยากาศยิ่งกดดัน ภายในบ้านยังคงเงียบ แสงไฟสีเหลืองสลัวลอดออกมาจากหน้าต่างแคบๆ ทุกฝีก้าวของเธอเต็มไปด้วยความหนักหน่วง ความทรงจำเก่าๆราวกับวิ่งไล่ตามมาติดๆ เมื่อประตูถูกผลักเข้าไป เสียงชะงักของคนในบ้านดังขึ้นทันที สายตาหลายคู่หันมามองเธอ บางคนเบิกตากว้างราวกับเห็นวิญญาณ เธอยืนตัวตรง ลมหายใจอุ่นพุ่งออกมาในอากาศเย็นจัด ในมือของเธอถือสิ่งหนึ่งที่ถูกคลุมด้วยผ้าสีดำ ทุกคนจ้องมองอย่างหวาดหวั่นโดยไม่กล้าขยับ เธอไม่พูดแม้แต่คำเดียว เพียงแค่ยกมือขึ้นช้าๆ บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก และในช่วงวินาทีนั้นเองความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย ผ้าสีดำในมือของเธอค่อยๆถูกดึงออกอย่างเชื่องช้า ทุกสายตาจับจ้องไปที่การเคลื่อนไหวนั้น หัวใจของทุกคนในบ้านเต้นแรงราวกับถูกบีบเข้าหากัน ความเงียบปกคลุมจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจ ใต้ผ้าสีดำคือกล่องไม้เก่าๆ กล่องที่มีรอยขีดข่วนเต็มไปหมด เหมือนผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน กล่องที่ไม่มีใครในบ้านเคยเห็นมาก่อน หญิงสาวยกกล่องขึ้นวางกลางโต๊ะ เสียงไม้กระทบกันดังสะท้อน ทำให้คนแก่ในบ้านสะดุ้ง มือสั่นจนแก้วน้ำเกือบหล่น เธอยืนนิ่ง แววตาคมกริบจับจ้องไปที่แต่ละคน โดยเฉพาะผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเป็นผู้ผลักไสเธอออกไปเมื่อหลายปีก่อน ผู้หญิงคนนั้นหน้าซีดเผือดเหมือนเลือดไหลออกจากร่าง กลิ่นไม้เก่าลอยออกมาจากกล่อง ผสมกับกลิ่นฝุ่นที่ฟุ้งกระจายเมื่อเธอเปิดฝาขึ้น เสียงบานพับของกล่องดังเอียดเบาๆ เหมือนเสียงร้องของความลับที่ถูกฝังมานาน ภายในกล่องมีสมุดปกดำเล่มหนา หน้ากระดาษซีดเหลืองจนเกือบขาด หญิงสาวใช้ปลายนิ้วไล้ไปตามขอบสมุด ดวงตาของเธอฉายแววเย็นเยือก นี่คือสิ่งที่ทุกคนซ่อนจากฉัน เธอพูดด้วยน้ำเสียงต่ำ เสียงนั้นสั่นสะเทือนในอกของทุกคนที่ได้ยิน ชายชราที่นั่งอยู่มุมห้องหายใจติดขัด เขาพยายามลุกขึ้นแต่ขากลับสั่นจนยืนไม่ไหว หญิงสาวเปิดสมุดอย่างช้าๆ ทุกหน้าเต็มไปด้วยตัวอักษรที่เขียนด้วยลายมือรีบเร่ง เป็นบันทึกที่บอกเล่าความจริงบางอย่าง ความจริงที่เกี่ยวกับท้องของเธอในวัยสิบสาม เธออ่านออกเสียงทีละบรรทัด เสียงสะอื้นเริ่มดังขึ้นจากผู้หญิงคนที่เคยไล่เธอ ทุกถ้อยคำเป็นเหมือนคมมีดกรีดลึกลงไปในอดีต ความเงียบภายในบ้านถูกแทนที่ด้วยแรงกดดันที่หนักอึ้ง ดวงตาของหญิงสาวเต็มไปด้วยน้ำตา แต่เธอกลับยิ้มเย็นแทนที่จะร้องไห้ รอยยิ้มที่ทำให้ทุกคนขนลุกซู่ ราวกับเธอกำลังจะเปิดเผยบางสิ่งที่ไม่มีใครอยากฟัง และแล้วเธอก็หยุดอ่าน เธอเงยหน้าขึ้นสบตากับทุกคนในบ้าน ความจริงที่อยู่ในนี้จะเปลี่ยนชีวิตพวกคุณทั้งหมด เสียงของเธอก้องกังวานท่ามกลางความเงียบที่น่าหวาดหวั่น เสียงหัวใจของทุกคนในบ้านดังแข่งกับเสียงฝนข้างนอก หญิงสาววางมือบนหน้าสมุดปกดำ เธอสูดลมหายใจยาวราวกับกำลังรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมด ก่อนจะพลิกหน้าถัดไปช้าๆ ตัวอักษรบิดเบี้ยวที่ปรากฏบนหน้ากระดาษ เป็นลายมือของคนที่ทุกคนรู้จักดี ชื่อที่เขียนไว้ตรงมุมกระดาษคือชื่อพ่อของเธอเอง ทันทีที่ชื่อปรากฏออกมาเสียงร้องตกใจดังขึ้นจากหลายมุม ผู้หญิงที่เคยผลักไสเธอออกไป ก้มหน้าลงทันทีเหมือนถูกแรงกดมหาศาล ริมฝีปากสั่นระริกแต่ไม่อาจเอื้อนเอ่ยคำใด สายตาของหญิงสาวจ้องไปที่เธออย่างไม่กระพริบ หญิงสาวอ่านออกเสียงต่อ ลูกไม่ได้ผิดแต่เป็นฉันที่ผิด ตัวอักษรเขียนด้วยลายมือสั่นๆ ประโยคนั้นราวกับค้อนหนักทุบลงกลางอกของทุกคน ภายในห้องเงียบกริบจนแทบไร้เสียง มีเพียงเสียงฝนที่กระทบหลังคาอย่างหนัก น้ำตาเริ่มไหลออกมาจากใบหน้าของคนในครอบครัว แต่ไม่มีใครกล้าขยับเข้าไปใกล้เธอ เธอพลิกหน้าสมุดอีกครั้ง คราวนี้มีเพียงประโยคสั้นๆ เธอไม่ควรถูกขับไล่ เธอควรได้รับการปกป้อง หญิงสาวกำมือแน่นจนเล็บจิกลงไปในฝ่ามือ ร่างกายของเธอสั่น แต่สายตายังคงแข็งกร้าว เธอหันไปมองโต๊ะบูชาที่ตั้งอยู่มุมห้อง เทียนไขสั่นไหวราวกับจะดับลงได้ทุกเมื่อ ทันใดนั้นเสียงผู้หญิงที่เคยผลักไสเธอดังขึ้น เสียงสั่นเครือเต็มไปด้วยความกลัว หยุดอ่านเถอะอย่าอ่านต่อเลย คำพูดนั้นยิ่งเพิ่มความสงสัยให้กับทุกคนที่อยู่ในห้อง หญิงสาวยกสมุดขึ้นสูง นี่คือเสียงของคนที่พวกคุณปิดหูไม่ยอมฟัง เสียงของเธอดังก้องจนบรรยากาศในห้องเย็นเยือก ลมแรงพัดผ่านหน้าต่างทำให้ไฟในห้องกระพริบวูบไหว เธอพลิกไปหน้าสุดท้าย ลายมือดูรีบเร่งและเต็มไปด้วยรอยเปื้อนน้ำตา ข้อความนั้นถูกเขียนด้วยประโยคยาว ทุกคนเฝ้ารอด้วยลมหายใจติดขัด ความลับที่ฝังมานานจะไม่มีวันถูกเก็บซ่อนอีกต่อไป หญิงสาวอ่านออกเสียงชัดถ้อยชัดคำ ทันใดนั้นคนชราที่นั่งมุมห้องก็ร้องลั่น เขาลุกพรวดขึ้นน้ำตาไหลพรากไม่หยุด ทุกสายตาจับจ้องไปที่เขา มือของเขาชี้ไปยังสมุดเล่มนั้น ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนจะล้มลงได้ทุกเมื่อ และประโยคแรกที่หลุดจากปากเขาทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ เรื่องทั้งหมดมันเป็นความจริง เสียงในห้องเงียบกริบราวกับถูกสูบอากาศออกไปทั้งหมด ทุกคนจ้องไปที่ชายชราผู้สารภาพ น้ำเสียงของเขาสั่นเครือแต่แฝงด้วยน้ำหนักของความจริงที่กดทับมานานหลายสิบปี หญิงสาวหอบหายใจแรง มือยังคงกอดสมุดปกดำไว้แน่น เธอรู้สึกได้ว่าความเย็นแล่นไปทั่วกระดูกสันหลัง แต่ความโกรธก็ยังร้อนรุ่มอยู่ในอก ชายชราเริ่มเอ่ยต่อ ตอนนั้นฉันรู้ความจริงแต่ฉันเลือกจะเงียบ ทุกคำพูดเหมือนเสียงค้อนตอกลงบนหัวใจของทุกคน เขาหันไปมองผู้หญิงที่เคยขับไล่เด็กสาวออกจากบ้าน สายตานั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการกล่าวโทษ หญิงสาวเบิกตากว้าง เธอก้าวเข้าไปใกล้ชายชราทีละก้าว เสียงฝีเท้ากระแทกกับพื้นไม้ดังสะท้อน จนบรรยากาศในห้องหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม ความจริงที่อยู่ในสมุดนี้ เธอพูดด้วยเสียงเย็นเยียบ คือสิ่งที่ทำให้ฉันต้องทนทุกข์ตลอดชีวิต เธอเปิดหน้าสุดท้ายของสมุดออก ตัวอักษรปรากฏชัดเจนแม้จะเลอะเลือนจากคราบน้ำตา พ่อของเด็กในท้องไม่ใช่คนอื่นที่ไหน หญิงสาวอ่านช้าๆชัดเจนทุกถ้อยคำ แต่เป็นคนในบ้านหลังนี้เอง ทันทีที่เสียงนั้นจบ ความโกลาหลก็ปะทุขึ้นในบ้าน เสียงร้องอุทานเสียงร้องไห้ดังระงม ผู้หญิงที่เคยขับไล่เธอเข่าทรุดลงกับพื้นทันที เธอเอามือกุมหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น คำพูดพรั่งพรูออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ ฉันพยายามปิดเรื่องนี้เพื่อปกป้องครอบครัวเพื่อไม่ให้ใครรู้ เสียงของเธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง หญิงสาวยืนนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่รอยยิ้มเย็นกลับค่อยๆปรากฏบนใบหน้า รอยยิ้มที่บอกว่าการกลับมาครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงเพื่อทวงความจริงแต่เพื่อให้ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับมัน เธอยกสมุดขึ้นสูงเหนือศีรษะ นี่คือหลักฐานที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ เสียงของเธอดังก้องในบ้านที่สั่นสะเทือนด้วยความลับที่ถูกเปิดโปง ไฟในห้องสั่นวูบเหมือนจะดับลงทุกเมื่อ ชายชราทรุดนั่งลงน้ำตาไหลพราก เขาพูดด้วยเสียงแต่พร่า ฉันควรหยุดมันตั้งแต่แรกแต่ฉันเลือกจะเงียบ ความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจเขาจนแทบขาดใจ หญิงสาวเดินไปยืนกลางห้อง สายตาของเธอเหมือนเปลวไฟที่ลุกโชน วันนี้ฉันกลับมาไม่ใช่เพื่อขอการให้อภัย เธอกระซิบเสียงแผ่วแต่ทุกคำชัดเจนจนแทงทะลุหัวใจทุกคน ฉันกลับมาเพื่อให้พวกคุณชดใช้ ทันทีที่คำว่าชดใช้หลุดออกมาจากปากหญิงสาว ทุกคนในบ้านก็แข็งทื่อราวกับถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น อากาศรอบตัวหนาวเย็นลงอย่างผิดปกติ เสียงฝนที่กระหน่ำข้างนอกกลับฟังเหมือนเสียงโหยหวนของใครบางคน หญิงสาวค่อยๆก้าวเดินไปรอบห้อง สายตาของเธอจับจ้องไปที่สมาชิกในครอบครัวทีละคน ไม่มีใครกล้าสบตา บางคนหลบตาบางคนตัวสั่นเท้อเหมือนจะล้ม พวกคุณรู้ไหมตั้งแต่วันที่ฉันถูกไล่ออกไป เสียงของเธอคมชัดเหมือนมีดเฉือนอากาศ ฉันต้องนอนข้างถนนท่ามกลางความมืดความหนาวและเสียงหัวเราะเยาะของคนแปลกหน้า เธอหยุดเดินตรงหน้าผู้หญิงที่เคยผลักเธอออกจากบ้าน ดวงตาของหญิงคนนั้นแดงก่ำน้ำตาไหลไม่หยุด ริมฝีปากพยายามเอื้อนเอ่ยคำขอโทษแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา หญิงสาวก้มลงไปใกล้กระซิบเบาๆความผิดของคุณใหญ่เกินกว่าคำว่าเสียใจ เธอลุกขึ้นยืนเต็มความสูง พลิกสมุดไปอีกหน้าหนึ่งที่เต็มไปด้วยร่องรอยการเขียนรีบร้อน ในนี้มีชื่อทุกคนที่รู้แต่เลือกจะปิดปากเงียบ เสียงอ่านของเธอทำให้สมาชิกในบ้านเริ่มคร่ำครวญ ชายชราผู้สารภาพทรุดตัวลงนั่งกับพื้น เขาตะโกนทั้งน้ำตา ฉันยอมรับผิดฉันสมควรตายตั้งแต่ตอนนั้น เสียงสั่นสะท้านทำให้ทุกคนสะดุ้ง หญิงสาวหันขวับไปมองเขา แววตาของเธอเย็นจัดจนทำให้เลือดในกายของทุกคนแทบหยุดไหล ไม่การตายไม่ใช่การชดใช้ เธอเว้นจังหวะก่อนเอ่ยต่อด้วยเสียงแผ่วแต่หนักแน่น แต่การอยู่เพื่อเผชิญหน้ากับความจริงต่างหาก บรรยากาศในห้องกดดันจนแทบหายใจไม่ออก เปลวเทียนที่มุมห้องสั่นไหวราวกับจะดับ เงาของทุกคนทอดยาวบิดเบี้ยวบนผนังเหมือนเงาผีที่มองลงมา หญิงสาวหยิบสิ่งหนึ่งจากกล่องไม้ขึ้นมา เป็นสร้อยคอเล็กๆที่หม่นหมองไปตามกาลเวลา เธอกำมันไว้แน่นแล้วชูขึ้นให้ทุกคนดู นี่คือสิ่งเดียวที่ฉันเหลือจากวันนั้นจากเด็กในท้องที่ไม่มีโอกาสลืมตาดูโลก เสียงร้องให้ดังขึ้นระงมทั่วห้อง บางคนล้มลงคุกเข่าบางคนกรีดร้องออกมาจนเสียงแหบพร่า แต่หญิงสาวกลับยืนตัวตรงรอยยิ้มเย็นบนใบหน้าไม่สั่นไหว พวกคุณพรากทุกสิ่งไปจากฉัน เธอกล่าวเสียงหนัก ดังนั้นพวกคุณต้องอยู่กับความผิดนี้ไปจนวันตาย เธอเดินไปกลางห้องยกสมุดขึ้นแล้ว ปล่อยให้ตกกระแทกโต๊ะเสียงดังสนั่น จากนี้ทุกคนในบ้านหลังนี้จะไม่มีวันได้อยู่อย่างสงบสุขอีกต่อไป คำพูดนั้นเหมือนคำสาปที่ถูกประกาศออกมา ความเย็นเยือกปกคลุมทั่วทั้งห้อง และทุกคนรู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการชดใช้เท่านั้น ไฟในห้องสั่นวูบอีกครั้งเหมือนจะดับสนิท ทุกคนหันมองรอบตัวด้วยสายตาหวาดผวา เสียงลมพัดแรงลอดเข้ามาทางหน้าต่าง พร้อมกลิ่นอับชื้นเหมือนกลิ่นโลงเก่าที่ถูกเปิดออก หญิงสาวยืนนิ่งกลางห้อง เงาของเธอยาวเหยียดบนพื้นไม้เก่า สายตาของเธอวาววับราวกับประกายไฟ การชดใช้ได้เริ่มขึ้นแล้ว ทันใดนั้นเสียงประตูด้านหลังบ้านก็ดังปัง บานประตูเหล็กสั่นสะเทือนโดยไม่มีใครแตะต้อง เสียงล่ามโซ่ดังครืดคราดไล่ไปตามทางเดิน ราวกับมีบางสิ่งกำลังคืบคลานเข้ามา สมาชิกครอบครัวแต่ละคนกรีดร้อง บางคนรีบถอยไปชิดผนังบางคนล้มลงคุกเข่า สายตาทุกคู่หันกลับไปมองหญิงสาว แต่เธอเพียงยืนนิ่งราวกับเป็นคนเรียกสิ่งนั้นเข้ามาเอง เธอหยิบสมุดขึ้นมาอีกครั้ง เปิดไปยังหน้าที่เต็มไปด้วยรอยหมึกเลอะเลือน ทุกชื่อในนี้จะถูกลงโทษ น้ำเสียงของเธอเย็นเฉียบแทรกด้วยแววสะใจที่ซ่อนเร้น ทันใดนั้นหลอดไฟบนเพดานก็ดับวูบ ห้องทั้งห้องถูกกลืนเข้าสู่ความมืด เหลือเพียงแสงเทียนที่สั่นไหวราวกับจะมอดดับ เงาที่บิดเบี้ยวบนผนังดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้เอง เสียงกรีดร้องดังลั่นจากหญิงวัยกลางคนที่เคยขับไล่เธอ เธอจ้องไปที่ผนังแล้วชี้นิ้วด้วยมือสั่นระริก มีมีใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น แต่เมื่อทุกคนหันไปกลับไม่เห็นสิ่งใด ความกลัวกัดกินหัวใจของทุกคนในบ้าน ชายชราทรุดลงกับพื้นมือกุมอกแน่น เหงื่อเย็นไหลอาบหน้าผากแม้จะอากาศหนาวจับใจ เขาพึมพำเบาๆ นี่คือคำสาปจริงๆ หญิงสาวหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นสะท้อนก้องราวกับมีคนหัวเราะพร้อมกันหลายคน ไม่ใช่คำสาป เธอกล่าวช้าๆ แต่มันคือความจริงที่พวกคุณสร้างขึ้นเอง เสียงฝีเท้าดังขึ้นบนบันไดไม้ที่ทอดขึ้นไปชั้นสอง แต่ทุกคนในห้องรู้ดีว่าไม่มีใครขึ้นไปข้างบนมานานแล้ว ฝีเท้าหนักหน่วงทีละก้าว ทีละก้าว เหมือนใครบางคนกำลังเดินลงมา ทุกคนเบียดกันแน่นกลางห้อง ดวงตาจับจ้องไปยังบันไดที่มืดสนิท เสียงฝีเท้ายังคงดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งหยุดลงที่ขั้นสุดท้าย ความเงียบเข้ามาแทนที่แต่หัวใจของทุกคนเต้นไม่เป็นจังหวะ หญิงสาวยกมือขึ้นชี้ไปที่บันได ริมฝีปากเธอเอื้อนเอ่ยช้าๆ ถึงเวลาที่พวกคุณจะได้เจอสิ่งที่ฉันเจอในคืนนั้น แล้วเงามืดรูปร่างคล้ายเด็กตัวเล็กก็ปรากฏขึ้นที่ปลายบันได เงานั้นสั่นไหวแต่ดวงตาที่ส่องแสงขาวโพลนจ้องตรงมาที่ทุกคน เสียงร้องไห้ของทานกระดังสะท้อนทั่วห้อง ทำให้ทุกคนในบ้านกรีดร้องออกมาพร้อมกัน หญิงสาวยืนนิ่งรอยยิ้มบนใบหน้ากว้างขึ้น นี่คือการเริ่มต้นของการชดใช้ เงาเด็กค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ เสียงร้องไห้ดังแหลมก้องสะท้อนรอบห้อง ทุกคนในบ้านกรีดร้องวิ่งหนีไปคนละทิศละทาง แต่ไม่ว่าพวกเขาจะซ่อนตรงไหนดวงตาขาวโพลนก็ยังตามองเห็นเสมอ หญิงสาวยืนนิ่งอยู่กลางห้อง แววตาไม่ไหวเอนแม้แต่น้อย เธอปล่อยให้ความกลัวกัดกินหัวใจของทุกคน เหมือนให้พวกเขาสัมผัสรสชาติที่เธอเคยเผชิญ ทีละคนเสียงร้องขอความเมตตาดังขึ้น ทีละคนน้ำตาไหลอาบหน้าเหมือนถูกย้อนกลับไปสู่ความผิดบาปที่ตนเองสร้าง ชายชราโผกอดเงาเด็กทั้งน้ำตา พ่อผิดเองพ่อจะไม่เงียบอีกแล้ว เงาเด็กค่อยๆสลายไปในอ้อมแขนนั้น เสียงร้องไห้เงียบสงัดเหลือเพียงความสงบเย็นวาบที่ไหลผ่านทั่วห้อง ไฟในบ้านกลับมาดว่างอีกครั้ง เงาที่บิดเบี้ยวบนผนังหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่า หญิงสาวก้มลงเก็บสมุดปกดำ น้ำตาหยดสุดท้ายร่วงลงบนหน้ากระดาษ เธอปิดสมุดช้าๆแล้วหันหลังให้ทุกคน ความจริงได้ถูกเปิดเผยแล้วตั้งแต่นี้ไปพวกคุณต้องอยู่กับมันเอง เธอเดินออกจากบ้าน เสียงฝีเท้าค่อยๆห่างออกไปท่ามกลางสายฝน เหลือเพียงครอบครัวที่ทรุดนั่งท่ามกลางความเงียบ แต่ครั้งนี้เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความสำนึกผิดและความเจ็บปวด แสงฟ้าผ่าฉายว่าปลางท้องฟ้า ราวกับปิดฉากเรื่องราวอันดำมืดของบ้านหลังนี้ และนับจากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นอีกเลย